โดยเซเลนสกี้เนี่ยบอกนะคะบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เขามาประชุมที่ดาวอสนะคะเขาก็กล่าว speech แล้วเขาก็จบ speech ด้วยการบอกว่ายุโรปเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้นะคะถึงวิธีการ ปกป้องตนเอง แล้วพอผ่านไป1ปี เขาก็ต้องมาพูดเรื่องนี้อีกเหมือนเดิมนะคะพูดคำเดิม เซเลนสกี้เนี่ยยังบอกว่ายุโรปเนี่ยยังคงอยู่ในสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นกรีนแลนด์โหมดนะคะโหมดกรีนแลนด์คือการรอให้ใครสักคนมาทำอะไรบางอย่างให้คือหมายถึงว่า ในความหมายของเซเลนสกี้เนี่ยคือก็ตั้งใจหมายถึงการที่สหรัฐจะอ้างอะไรสักอย่างนะคะเพื่อที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับภูมิภาคนี้เพื่อที่จะสกัดอิทธิพลของรัสเซียในอาร์กติกนะคะเซเลนสกี้ก็มองว่าเหมือนยุโรปเนี่ยรอให้ทรัมป์มาริเริ่มนะคะในการหาทางที่จะสกัดอิทธิพลของรัสเซียในภูมิภาคนี้ อย่างที่บอกนะคะว่าผู้นำยูเครนเนี่ยก็ไม่ได้พูดถึงท่าทีคุกคามของทรัมป์ต่อยุโรปแต่ว่า หันไปวิจารณ์พันธมิตรยุโรปแทนว่าเชื่องช้านะคะสหรัฐเนี่ยกดดันให้ยุโรปใช้จ่ายในเรื่องกลาโหมให้มากขึ้นนะคะแต่ประเทศส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้ทำให้มันบรรลุเป้าหมายนะคะที่จะใช้จ่ายงบกลาโหมให้มันถึง 5% ของ GDP เนี่ยสิ่งนี้มันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นเราก็พูดถึงเรื่องของการที่หลายชาติยุโรปเนี่ยส่งทหารไปกรีนแลนด์นะคะส่งไปหลัก10คนนะ 14-40 คนเนี่ยผู้นำยูเครนก็มองว่ามันไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรขึ้นมานะคะจะส่งสัญญาณอะไรไปยังปูตินได้ด้วยการส่งกำลังคน 14 คน 40 คนไปยังกรีนแลนด์เนี่ยคือมันก็ป้องปรามอะไรไม่ได้คือในมุมผู้นำยูเครนก็มองแบบนี้นะคะ รวมถึงจำนวนทหารเท่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเดนมาร์กได้นะคะ เซเลนสกี้เนี่ยบอกว่าที่ยุโรปควรมีควรทำเนี่ยคือการประกาศตั้งฐานทัพเพื่อปกป้องกรีนแลนด์จากรัสเซียและจีนส่งทหารไปแค่40คนเนี่ยประเทศละ40คนส่งไปหากรีนแลนด์เนี่ยคือไม่พอแล้วยุโรปเนี่ยก็ต้องการกองกำลังที่เป็นหนึ่งเดียวไม่ใช่อยู่ในโหมดที่ต้องรอพึ่งพานาโต้เขาก็ตั้งคำถามนะว่าถ้าเกิดวันดีคืนดีเนี่ยรัสเซียโจมตีโปแลนด์รัสเซียยึดลิทัวเนียขึ้นมาเนี่ยยุโรปจะทำอย่างไรนะคะยุโรปเนี่ยไม่ควรรอที่จะพึ่งพานาโต้หรือพึ่งพาสหรัฐอย่างเดียว คือผู้นำยูเครนก็บอกว่า หลายๆ ครั้งเนี่ยยุโรปก็หันมาต่อต้านกันเองไม่ว่าจะเป็นระดับผู้นำระดับพรรคการเมืองหรือขบวนการเคลื่อนไหวแทนที่จะยืนหยัดร่วมกันเพื่อที่จะต่อต้านรัสเซียเราลองไปฟังเสียงผู้นำยูเครนกันค่ะ
Everyone turned attention to Greenland.
And it's clear most leaders simply are not sure what to do about it. And it seems like everyone is just waiting for America to cool down on this topic, hoping it will pass away. But what if will not? What then? Europe needs united armed forces, forces that can truly defend Europe. Today, Europe relies only on the belief that if danger comes, NATO will act. But no one has really seen the alliance in action. If Putin decides to take Lithuania or strike Poland, who will respond? Who will respond? Right now, NATO exists thanks to belief that the United States will act, that it will not stand aside and will help. But what if it doesn't? And too often, Europeans turn against each other, leaders, parties, movements, and communities, instead of standing together to stop Russia, which brings the same destruction to everyone. Instead of becoming a truly global power, Europe remains a beautiful but fragmented kaleidoscope of small and middle powers. Instead of taking the lead in defending freedom worldwide, especially when America's focus shifts elsewhere, Europe looks lost, trying to convince the US president to change. But he will not change.
คือสุนทรพจน์ของเซเลนสกี้เมื่อคืนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็น่าสนใจนะคะในแง่ที่ว่า ยุโรปเนี่ยจริงๆต่อยูเครนนะต่อเรื่องของความพยายามที่จะหาทางจบสงครามในยูเครนเนี่ยฝ่ายยุโรปก็ค่อนข้างที่จะ support นะโดยส่วนใหญ่ประเทศในยุโรปเนี่ยก็ support ยูเครนค่อนข้างมากนะคะแต่คำถามก็คือเอ๊ะทำไมท่าทีการวิพากษ์วิจารณ์มันถึงรุนแรงมาที่ฝ่ายของพันธมิตรตัวเองอย่างพันธมิตรยุโรปมากกว่าจะเป็นการวิจารณ์ทรัมป์นะคะที่ข่มขู่นะคะว่าจะยึดกรีนแลนด์ด้วยกำลังเนี่ยมันก็เกิดคำถามเหมือนกันแต่ทีนี้ถามว่ามุมหนึ่งนะคะ เซเลนสกี้นะยังจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาทรัมป์หรือไม่นะในการจบสงครามยูเครนแน่นอนนะมันยังจำเป็นจะต้องมีสหรัฐอยู่ในวงคุยวงเจรจาใน กระบวนการเจรจาเพื่อที่จะหาทางจบสงครามนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะซึ่งตอนนี้เขาก็มีการคุยกันอยู่ที่อาบูดาบีนะคะดังนั้นเนี่ยการที่ผู้นำยูเครนไม่ได้อัดทรัมป์ตรงๆนะคะบนเวทีเนี่ยมันก็ด้านหนึ่งมันก็ พอจะรู้ว่าทำไมนะมันก็มีเหตุผลนี้ของมันนะคะจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตามนะคะแต่ว่ามันก็มีประเด็นนี้ที่เกี่ยวข้องอยู่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยในเนื้อหาของสุนทรพจน์เนี่ยมันก็มีบางส่วนที่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะว่าจริงๆข้อความเหมือนจะรุนแรงแต่ว่าในระหว่างบรรทัดเนี่ยมันคือความต้องการที่จะกดดันให้ยุโรป ทำอะไรจริงๆจังๆขึ้นมาสักทีหรือไม่นะคะเพราะว่าในกรณีของกรีนแลนด์เนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการจะ พึ่งพาสหรัฐนะคะภายใต้ทรัมป์ที่เป็นประธานาธิบดีที่อาจจะคาดเดาได้ยากเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะเป็นเรื่องที่มีความไม่แน่นอนอยู่สูงแล้วอยู่ๆใครจะคิดนะวันดีคืนดีผู้นำสหรัฐนะคะพันธมิตรที่หนักแน่นเนี่ยของ ยุโรปนะคะเป็นพันธมิตรกันมายาวนานเนี่ยอยู่วันหนึ่งจะมาบอกว่าอยากจะยึดดินแดนของเพื่อนเนี่ยคือมันก็เป็น ตัวอย่างที่มันอาจจะสะท้อนให้เห็นแล้วว่ามันอาจจะถึงเวลานะที่ฝั่งยุโรปเนี่ยจะต้องลดการพึ่งพานะสหรัฐแล้วก็หันมาจัดการเรื่องของความมั่นคงของตัวเองด้วยตัวเองหรือไม่นะคะอันนี้ก็เป็นบางส่วนนะคะที่มันถูกตั้งข้อสังเกตจากสุนทรพจน์ที่ก็ดุเดือดนะคะของประธานาธิบดียูเครน แล้วใน สุนทรพจน์เนี่ยก็มีบางช่วงบางตอนนะคะที่เซเลนสกี้เนี่ยบอกว่ายูเครนเนี่ยอาจจะเข้าไปช่วยเหลือในการปกป้องยุโรปในกรณีที่หากว่ารัสเซียบุกกรีนแลนด์ยูเครนเนี่ยอาจจะเข้าไปเสนอความช่วยเหลือได้นะคะบอกว่า ยูเครนเนี่ยรู้ว่าจะต้อง จัดการนะจะต้องรับมืออย่างไรหากว่ามันเกิดกรณีที่เรือรบของรัสเซียเนี่ยเข้าไปใกล้กรีนแลนด์ยูเครนเนี่ยสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ได้นะคะบอกว่า อาจจะช่วยนะคะในประเด็นนี้เพราะมันก็เป็นสิ่งที่ยูเครนเนี่ยได้มีประสบการณ์มาแล้วนะคะในการที่ทำสงครามกับรัสเซียแล้วก็มีการเรียกร้องนะคะยูเครนเนี่ยผู้นำยูเครนก็เรียกร้องว่าให้ยุโรปเนี่ยเด็ดขาดกว่านี้ด้วยนะคะในการที่จะใช้มาตรการในการสกัด กองเรือผีนะกองเรือเงาที่ยังขนส่งน้ำมันให้รัสเซียหลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรซึ่งมันก็ทำให้รัสเซียเนี่ยยังมีเงินยังมีเครื่องมือนะคะในการที่จะเดินหน้าสงครามกับยูเครนต่ออันนี้ก็เป็น สุนทรพจน์นะคะของเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนบนเวทีดาวอส ซึ่ง speech ของเซเลนสกี้เนี่ยก็เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมันมีการพูดคุยการพบกันนะคะระหว่างประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนแล้วก็ประธานาธิบดีทรัมป์ก็เป็นการคุยกันแบบปิดนะคะไม่ได้มีการออกมานั่งแถลงต่อนักข่าวเหมือนที่เคยเกิดขึ้นนะคะซึ่งพอหลังคุยเสร็จเนี่ยทรัมป์ก็ออกมาบอกว่าการคุยกับยูเครนผู้นำยูเครนเนี่ยเป็นไปด้วยดีแล้วก็สตีฟวิตคอฟนะคะผู้แทนของทรัมป์เนี่ยก็คือเมื่อวันพฤหัสบดีคือเมื่อวานได้เดินทางไปที่มอสโกนะคะเพื่อที่จะคุยกับฝ่ายของรัสเซียคุยกับปูตินแล้ววันนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการคุย3ฝ่ายการเจรจา3ฝ่ายขึ้นมานะคะก็คือฝ่ายของสหรัฐยูเครนรัสเซีย เจ้าหน้าที่ผู้แทนจาก3ประเทศนี้ไปคุยกันที่อาบูดาบี สตีฟ วิตคอฟเนี่ยผู้แทนของทรัมป์เนี่ยก็ออกมาบอกนะคะบอกว่าเขาเชื่อว่ามันมีโอกาสนะคะที่มันจะมีการบรรลุข้อตกลงเพื่อที่จะจบสงครามได้คือมองโลกในแง่ดีเชื่อว่ามันจะมีโอกาสที่จะเกิดสิ่งนั้นขึ้นนะหลังจากที่มีการคุยกันแล้วก็การเจรจาสามฝ่ายเกิดขึ้นวันนี้แต่ว่าผู้นำยูเครนนะคะเซเลนสกี้เนี่ยออกมาบอกว่า คือก็หวังแหละว่าการคุยกันวันนี้เนี่ยคุยกันสามฝ่ายมันจะนำไปสู่การจบสงครามแต่มันก็ยังมีเรื่องใหญ่นะเป็นปัญหาที่ เรื่องใหญ่ที่ยังหาทางแก้ไม่ได้เป็น ปมใหญ่เลยแหละที่ทำให้ ดีลนะคะทำให้ข้อตกลงที่จะจบสงครามระหว่างยูเครนรัสเซียเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นสักทีซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยมันก็คือเรื่องของดินแดนนะคะที่ยังคงเป็นปมใหญ่อยู่ค่ะ โดยการคุยกัน3ฝ่ายเนี่ยนะคะอย่างที่บอกก็มีขึ้นวันนี้นะคะที่กรุงอาบูดาบีนะคะแล้วก็จะมีรัสเซียเข้าร่วมด้วยนะคะ3ฝ่ายสหรัฐยูเครนรัสเซียเป็นระดับของผู้แทนนะเจ้าหน้าที่ระดับสูงแต่ว่าไม่ใช่ระดับของประธานาธิบดี ก็ต้องถือว่ามันเป็นการคุยการเจรจา3ฝ่ายครั้งแรกนะคะ ผู้นำยูเครนเนี่ยบอกว่าการเจรจาจะมี2วันด้วยกันนะก็คือวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ส่วนในเรื่องของการจบสงครามเนี่ยเซเลนสกี้บอกว่าคือรัสเซียเองเนี่ยก็ต้องพร้อมที่จะประนีประนอมด้วยไม่ใช่ให้ยูเครนเป็นฝ่ายเดียวที่ต้องประนีประนอม ส่วนสตีฟวิตคอฟนะคะผู้แทนของทรัมป์เนี่ยเมื่อวานก็บินไปมอสโกนะคะพร้อมกับจาเรด คุชเนอร์นะคะลูกเขยของทรัมป์เพื่อที่จะคุยกับปูติน ก็คุยกันยาวนานนะคะเกือบ4ชั่วโมงแล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยจากที่มันเคยมีหลากหลายประเด็นนะที่คุยกันถกเถียงกันเห็นต่างกันเนี่ยตอนนี้คือพยายามที่จะสโคปลงมานะจำกัดประเด็นลงมาเรื่อยๆให้มันเหลือเรื่องเดียวแล้วไอ้เรื่องเดียวที่มันยังเหลืออยู่เนี่ยก็ได้มีการหารือกันถึงแนวทางถึงรูปแบบต่างๆนะคะของการจะหาทางออกให้กับประเด็นนั้นซึ่งวิตคอฟเนี่ยก็บอกว่ามันหมายความว่ามันมีหนึ่งปัญหาที่มันยังแก้ไม่ได้เนี่ยแต่มันก็แสดงว่ามันยังพอที่จะมี โอกาสในการแสวงหาแนวทางในการแก้ปัญหานั้นปัญหาประเด็นที่มันยังเหลืออยู่หนึ่งปมที่มันยังสางไม่ออกนะคะแต่ ผู้แทนของทรัมป์นะคะวิตคอฟเนี่ยก็ไม่บอกว่าไอ้ประเด็นที่ยังติดอยู่หนึ่งประเด็นใหญ่เนี่ยมันคือเรื่องอะไรแต่ทีนี้เซเลนสกี้เนี่ยก็ออกมาเฉลยบอกว่าก็เรื่องนี้ไงเรื่องสถานะในอนาคตของภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนเนี่ยที่รัสเซียบอกว่าปูตินบอกว่าต้องได้ดินแดนนี้เนี่ยแล้วก็ให้ยูเครนถอนนะทหารถอนกำลังที่เหลือ ในภูมิภาคนี้ออกไปเนี่ยนะคะเรื่องนี้แหละมันเป็นเรื่องที่ยังแก้ไม่ตกเป็นปัญหาใหญ่ที่ยังแก้ไม่ตก คือถ้าเราย้อนไปนะคะดูเรื่องของการเสนอร่าง แผนสันติภาพนะคะที่สหรัฐเป็นคนเสนอ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะถ้าคุณผู้ชมจำกันได้มันก็เริ่มตั้งแต่การที่ มี รายงานออกมาว่ามันมีร่างแผนสันติภาพนะที่สหรัฐไปเจรจากับรัสเซียนะมีการเสนอออกมาว่าจะจบสงครามเนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างแล้วก็ถูกวิจารณ์ว่าเฮ้ยแผนนี้มันเข้าข้างรัสเซียมากเกินไปหลังจากนั้นเนี่ยสหรัฐก็มาเจรจากับยูเครนนะคะกับยุโรปมาปรับมาแก้แผนอะไรต่างๆกันเนี่ยนะคะจนสุดท้ายเนี่ยมันลดลงมามันเหลือเป็นแผน ร่างแผนสันติภาพซึ่งมันมีเงื่อนไขทั้งหมดประมาณ20ข้อด้วยกันนะคะก็มีการคุยแผนนี้ซึ่งในแผนเนี่ยคือสหรัฐก็เสนอว่าให้เปลี่ยนดอนบาสนะคะให้มันเป็นเขตปลอดทหารให้ถอนกำลังออกไปให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแลกกับการรับประกันความมั่นคงให้กับยูเครนซึ่งในประเด็นการรับประกันความมั่นคงเนี่ยเซเลนสกี้ก็บอกว่าหลังจากที่คุยกับทรัมป์เมื่อวานเนี่ยก็มีการตกลงกันได้แล้วนะคะหากว่ามันมีการบรรลุข้อตกลงเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของการให้หลักประกันความมั่นคงกับยูเครนแต่ว่าไม่ได้เผยรายละเอียดนะคะว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน